าอเดิมที่พี่หนุ่มขอแล้วกันครับตัวจิงที่มายัางไงฮะเดือนพรางเอ่อจริงๆแล้วผมสนใจในเรื่องของการทําซีรีส์มานะครับแล้วก็เดือนพางเองเนี่ยเกิดขึ้นจากนักเขียนนะครับก็คือคุณบทได้เขียนไว้ประมาณน่าจะประมาณ1นปีได้ครับเพราะว่าเรื่องแรกเนี่ยถ้าเป็นพิเรียดเองเลยคือเรื่องของของกิจความรักนะครับแล้วพอดีเขาไปอยู่ในส่วนของอแจ่น่าจะเป็นแจ่สายมะครับใช่ครับแล้วก็ผมก็เลยไปซื้อขอลิขสิทธิ์มาแล้วก็มาจ้างานักเขียนบทนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด10 EP หรือ10ตอนนะครับเรื่องนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับว่าเทเลอร ER ท์ที่เราปล่อยไปเนี่ยจะเห็นความงดงามตามตามตัวละครนะครับที่ถ่ายทอดออกมาครับ mm. แล้วก็เรามีความสุขทุกครั้งที่เราได้เห็นผลงานที่ออกมาแล้วก็มีการชื่นชมด้วยครับนักแสดงที่ได้มาน้องเพนกับน้องพิทฟิยังไงครับต้อบอกไหมฮะกับกเรามีเวลาคุยกันไม่ถึงอาทิตย์นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเสร็จเนี่ย ก็ให้โจทย์น้องไปว่าเตรียมพร้อมสําหรับในการถ่ายทําเพราะเรามีการเตรียมพร้อมในเรื่องของบทต่างๆเนี่ยเราทํางานผู้ขนานนะครับจริงๆแล้วบทเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับตอนที่เราได้ตัวนักแสดงมาแต่ว่าด้วยความความตั้งใจของน้องนักแสดงทั้งสองท่านเนี่ยเขาก็ทําการบ้านมาในส่วนหนึ่งนะครับและอย่างหนึ่งคือการที่เขาได้ได้แสดงนะครับในเรื่องของการเป็นนักแสดงอาชีพของเขาเนี่ยเขาถูกถ่ายทอดและพัฒนาตลอดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการอ่านบทนะครับแล้วก็คาแรคเตอร์ต่างๆนะครับ ก็ขอชื่นชมตามที่หนุ่มได้บอกไปตั้งแต่วันวิธีแล้วว่าน้องทั้งสองคนน่ะมีการพัฒนาแล้วก็ก้าวกระโดดค่อนข้างมากะครับมาทางคูกลับหน่อยแล้วกันครับทั้งตังทั้งสีค่คนเป็นยังไงทั้งผู้ชายกับผู้หญิงอ๋อจริงๆมีความที่สปิริตของทั้งสองฝั่งนะครับทั้งผู้ฝั่งที่เป็นผู้นายฝั่งผู้นายก็คือ ทั้งน้องแมทธิวแล้วก็น้องคินเองทำกันบ้านกันมาอย่างอย่างเยอะมากเพราะว่าด้วยคาแรคเตอร์และตัวละครเองที่ค่อนข้างจะตรงแล้วก็เราต้องพยายามถ่ายทอดอารมณ์นิยายที่พอเราอ่านแล้วเราจะมีความรู้สึกกับทางนิยายแล้วผู้ผู้อ่านนิยายเองก็ต้องมีความคาดหวังกับตัวละครที่จะถ่ายทอดออกมาในตัวซีรีส์ที่มีชีวิตชีวาเพราะฉะนั้นทางน้องคินเองกับน้องแมทธิวเองทำกันบ้านกันหนักมากว่า พี่พี่แบกกราวตัวละครเรื่องลึกเรื่องหลังของตัวละครตัวนี้มันเป็นยังไงแล้วก็ที่ไรแล้วก็เรื่องนี้ทำอะไรค่อนข้างจะซับซ้อนมากก็เลยนักแสดงก็เลยต้องอ่านทั้งตัวนิยายจนจบแล้วก็อ่านจากหลังมาหน้าจากหน้ามาหลังแล้วก็อ่านติดรูปอยู่ในตัวนิยายครับเึ็กตัวคนนี้ก็เป็นแบบหน้าใหม่ด้วยมันก็กดจานหรือ จริงๆการบ้านหนักมากเพราะว่าผมเนเป็นไปอยู่เชียงใหม่ก่อนประมาณเดือนหสองเดือนเลยเพราะว่าพี่แอบดิ้ว่าการทีปปร่ศึกษาวัฒนธรรมและการทีร่เราจะถ่ายทอดวัฒนธรรมศิลปะหรือว่าการพูดหรืออะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของทางเชียงใหม่เราต้องเข้าไปอินกับตัวมันจริงๆแล้วเราเองไม่ได้ต้องยอมรับว่าไม่ใช่คนเชียงใหม่แต่ก็ตอนนี้ก็เป็นหนุ่มเหนือคนหนึ่งแล้วครับ <laughs> แล้วก็ในฝ่ายที่มีมีกับพี่พี่เทียนพี่เดียมมีมีความที่ ผ่านงานละครมาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีมีเองตอนเล่นตอนถ่ายทำคิวแรกคืนก่อนการถ่ายทำคิวแรกน้องก็ดูแผลแต่ก็ยังมีสปิริตในการถ่ายทำจนจบก็คือในระหว่างการถ่ายทำก็คือถอนเลือกเข้าถอนเลือกออกซึ่งอันนี้ยอมรับเลยว่าสปิริตของแรซงเรื่องนี้แล้วก็การาทำการบ้านของทุกคนมีความที่ ใส่ใจแล้วก็อยากจะถ่ายทอดมันด้วยใจจริงๆด้วยเรื่องนี้มันเสียงมาจากนิยายเป็นนิยายแล้วก<ช>็ในในแปลจะแบบเด็กเด็กไหมครับว่าเป็นนิยายแล้วก็มาทำเป็นซีรีส์จริงจริงมันก็กดดันเพราะว่าเราเองเป็นค่ายใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าผมมองเองว่าเป็น,ปนความท้าทายตั้งแต่เราปล่อยไพร์โอตออกมาเนี่ยเราเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะโดนกระแสด,ดารมามา่าไหมนะครับ ในเรื่องของการที่เราจะเอานิยายที่มีผู้ติดตามโดยเฉพาะคุณผลเองเนี่ยมีฐานแฟนคลับค่อนข้างเยอะและ้วนิยายที่เขาเอาไปเดินไปทำซีรีส์เนี่ยก่อนหน้าเราอ่ะอาจจะถูกการเปรียบเทียบสําหรับะละครที่ออนแอร์ทำช่องวันแล้วก็คือเรื่องของของกลินความรักและนิยายเรื่องนี้เองเนี่ยก็ต่อเนื่องจากะละครซีรีส์ที่คุณผล,ลได้เขียนขึ้นมาทีคือนิยายฉะนั้นในส่วนของการที่เราเอานิยายที่เป็นตัวหนังสือแล้วถ่ายทอดออกมาเป็นตัวนักแสดงเนี่ย ข,ขึ้นชมในส่วนของคนที่เขียนบทด้วยนะครับแล้วก็น้องอินด้วยนะคบว่าการถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครโดยผ่านตัวหนังสือมันเป็นเรื่องยากแต่เราจะทํายังไงให้คนที่ติดตามนิยายและอินกับละครหรือซีรีส์ที่เราทำเนี่ยทั้งสองเนี่ยมาเมินข้าหากันฉะนั้นเนี่ยมันมีคนที่ชื่นชอบนะครับเรารู้สึกว่าคําแนะนําต่างๆนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะพัฒนาต่อไปนะครับแต่เรื่องนี้เกิน80%ที่เราได้รับความชม นะครับแล้วก็ชื่นชอบในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ครับมีบทม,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 มีช่วงไหนแลตอนแหนที่ต้องปรับเปลี่ยนจากบทของทิยนนาเยเป็นบทปยะเภทอะไรนะเราคุยกับน้องแมทธิวไอ้น้อง,น,อง,น,องน้องอินแล้วก็คุยกับเจ้าของเจ้าของเขียนนิยายนะครับว่าการที่เราจะนำจริงๆกับทิยายเล่มนี้มันไม่หนามากปกติแล้วการทำซีรีส์สิบตอนมันต้องอย่างน้อยต้องสองเล่มนะครับแต่นี่คือเล่มเดียว แล้วคิดว่าคุณฝดเองเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นซีรีส์ยาวขนาดนั้นทีนี้เราจะต้องทำยังไงทำให้นิยายเนี่ยไม่เสียอรรถรสของนิยายในเล่มนั้นเราจะถ่ายทอดยังไงเนี่ยแล้วเติมความสนุกสนานเติมความเป็นโรแมนติกเติมความเป็นดาราม่าแล้วก็แฟนนาซีเข้าไปสิ่งสำคัญก็คือเรามีโลเคชันอยู่30กว่าโลเคชันที่ถ่ายทอดนิยายเรื่องนี้ ซึ่งทุกโลเคชันเนี่ยอยู่ในที่ละอยู่ในที่ยายนะประมาณ90%เรนาะฮะเก้วเราก็เติมแต่งเข้าไปอีกนิดหน่อยครับฝั่งมะนาวหยกบ้นะคะผักดันที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์มากน้อยขนาดไหนคะเพราะว่าวัฒนธรรมเชียงใหม่บบเต็มมากๆแล้วก็สถานที่คึกคักมากก็จริงๆแล้วค่ะก็จากการที่เราอะดูแลเรื่องวัฒนธรรมแล้วก็พวกศิละปะแล้วก็อัตลักษณ์ของร้านน้ำมาโดยตลอดจริงๆก็20กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็รู้จักพี่หนุ่มมานานแล้วทํางานด้วยกันมาตลอดโยกเองพอพี่หนุ่มมันบอกว่าจะทําละครดีไหมนาอะไรอย่างเงี้ยแล้วโยกก็บอกว่าถ้าเป็นละครน่ะเราเห็นแต่ย้อนยุคแบบภาคกลางมั่งอะไรต่างๆอยุทธยาสุโขทยัยก็เลยคิดว่าเอ๊กก็เชียงใหม่แล้วก็เก่าเหมือนกันนะก็700กว่าปีอะค่ะก็เลยคิดว่าเราน่าจะมาทําอะไรที่เป็น สนับสนุนการท่องเที่ยวแล้วก็เหมือนเล่าเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็อัตลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่หรือภาคเหนือค่ะให้ผ่านจากตัวละครแล้วก็ฉากต่างๆอะไ <ๆ S 2> รเงี้ยก็จะเป็นการเหมือนว่าซอฟต์พาวเวอร์ก็จะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าอาหารแล้วก็่วัฒนาธรรมแล้วก็ความเป็นอยู่แล้วก็เหมือนการรำอ,อะไรต่างๆด้วยอะไรเงี้ยแหล่งท่องเที่ยวใช่แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ภาษาอะไรโ้เยอะมากเป็น เป็นอัตลักษณ์แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆค่ะเรื่องนี้สามารถสื่อถึงซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยแล้วก็ทางภาคเหนือได้เป็นอย่างดีเลยค่ะในภาพเขาแสดงมากครับเราคนเราอยู่บ้าครับเรื่องนี้ไอยากขยับข้าไปเรื่งนี้เลยนะไม่อยับขม่อยากหน่อยกถึงบทบาทของเราแลการทำการบ้านของเราเป็นยังไงอยู่ที่มีควมตตรงกลางเอาเสื้อผ้าเราใส่ครับผมาเริ่มทีนี้เลยนะอะไรที่วัดเลยครับผมก็ตอนได้รับบทนะครับมัน เป็นเรื่องยากจริงๆแม้ตัวละครมันอาจจะตรงกับตัวองจริงๆแต่ว่าความที่มันเป็นยุคสมัยสครามโลกครังที่มผมก็ต้องปรับการพูดต้องปรับหลายๆอย่างเลยทำกันหนักจริงๆที่จะเข้าบทหรือว่าทำยังไงให้ตัวเองเป็นคุณมากที่ดีที่สุดก็ผมก็คิดว่าพี่ินวเาอาจจะาหน่อยแต่สุดท้ายผมก็ว่าเป็นของโอเคในเรื่องของภาษา ภาษาใช่ไหมห<า>ครับเออสำหรับผม<า>ไม่นะครับสำหรับผมแ้วก็อาจจะยากนิดนึงครับเรื่องเรื่องด้วยแบบว่าเออคินแบบไม่ได้ไปเหนือบ่อยครับกินแบบแบบน่าจะเป็นครั้งที่สองหรือครั้งที่สามครับที่ได้มีโอกาสไปภาคเหนือครับ <c oughs> แล้วก็อาจจะมีคุ้นกับคําเหนือบางคําครับมันไ,ได้คําเดียวสมาร์ทเดียวาบครั การร่มงนี้เป็ไงบ้างคะจนี้ลอแรกค่ะนไกัน่เจอพี่เทียนเป็นนักศึกษาชิมใหม่แล้วก็่เว้นยเไประทวดค่ะแต่ว่าไม่ได้มองใหญ่แต่ว่าเห็นพี่ตลอดค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็โหตอนที่พี่เทียแสดงคือเง คดูเกินค่ะยอมรับนะว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นแบบดูด้วยแล้วก็เกินกันก็มีไค้ผควใข้หนึงไข้เรน่วนใหญ่เขียนก็จะเรื่องภาษาคือมีมีเขาก็เหมือนไอ้น้องบอกว่าน้องไปแบบพม่ามาแบบนานแล้วก็แบบทำเมืองก็จะเขียนเสียหน่อยในขณะที่เราแบบเป็นสาวเหนือแล้วเมืองคล่องมากก็จะช่วยแบบเฟรนน้องแต่ว่า บางคำที่มันยากเราก็จะบักให้มันตัดให้มันง่ายขึ้นแต่ยังเป็นภาษาอีกภาษาของเราเราได้ไม่ได้ไปเรียนภาษาอังกฤษโอ้ยหนูมไม่ได้เรียนนะคะเพราะว่าตอนที่ถ่ายซีรีส์เนี้ยหนูก,กำลังเพิ่งถ่ายจากตรงอ่าถ่ายซีรีส์มาภาพยนตภาพยนต์ใหญ่ที่พม่ามา,มาเสร็จปุ๊บหนูรีบรีบม,ม,มาถ่ายที่เลยมันเป็นบริษัทยิ่งใหญ่สำหรับมีมีแม่บริษัทอะไรเรื่องของภาษาใช่เราไม่คุ้นชินอ๋ใช่ค่ะบางคำอย่างเช่นทอว่า สมาร์เตอร์อะไรเงี้ยค่ะบางทีเราก็อาจจะแบบไม่ชินเวลาปี้ชมพูนสมาร์เตอร์อะไรเราก็จะรู้สึกว่าทำไมคำว่าขอโทษมันยาวจังอะไรเงี้ยมันก็ขัดๆแต่ก่อนหน้านี้เราก็อยู่เชียงใหม,ม่แม่นเจ้าแต่ว่าหนูบบต้ออู้กำเม,ม,ม,นะมืองตท่าใดเนี่ยพี่หนุ่มเนี่ยค่ะ,ะโทรมามหาหนูทุกวันเลยมิมี่น้องต้องอู้กำเมืองทุกวันเลยนะก็เลยต้องอู้กำเมืองเจ้าพี่หนุ่มข้าไปฝาดฝ่ายอะไรก็ได้เลยครับท่องแล้วก็ความน่าติดตามครับ จริงๆถ,ถ้าทุกท่านเห็นเนี่ยจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่หมดเลยครับรแล้วก็จะเป็นลูกสาวอย่าง,างน้องเทียนเนี่ยก็เป็นลูกสาวตั้งแต่ต้นเลยปี59ก็ลองน้ำตาลนะครับรน้องมีมีก็ทุกท,าท่านก็คงได้ติดตามเวทีประกวดเพราะว่าเพจนางงามแล้วก็เพจวายตัวน,นี้วายก็มาเยอะนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเราอยากจะฝากผลงานเรื่องนี้ไว้เพราะว่า1เนี่ยผมเองเป็นบริษัทใหม่ที่ทําธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงแต่ก็อยู่เบื้องหลังมาค่อนข้างนานนะครับอยากฝากติดตามนะครับ หรืแม้ว่าการการออนแอร์ในครั้งนี้จะเป็นช่องวัน31แต่สื่อทุกสื่อสามารถจะร่วมใจกัน PR ในครั้งนี้ได้แล้วเราจะมีมิ팅นะครับสำหรับน้องๆพี่ๆสื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวกําหนด,ดการเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับทีนี้เราจะมีทำเฟรมทิปนะครับหลังจากนี้ไปละครเราจะออนแอร์ในช่วงของเดือนกันยาจบไปนั่นคือเดือนพฤศจิกาในวันที่7พฤศจิกาเรามีงานที่เป็นวันที่12 ถึง14ถ้าจำไม่ผิดนะครับจะเป็นเฟสิวัลขนาดใหญ่ก็คืองานเทศกาลลอยกระทมซึ่งเป็นหนึ่งในซีนสำคัญนะครับเดี๋ยวเราจะมีการจัดมิทติ้งแล้วก็รวมไปถึงแฟนคลับแล้วก็มีเฟรมทิปสำหรับพี่พ่สื่นมวลชนด้วยนะครับเพื่อไปตามละครนะครับตามเขาเรตามรอยซีรีส์ในเรื่องนี้ด้วยนะครับฝากติดตามนะครับเริ่มออนแอรเวลา สี่รุ่มสิบห้านาทีตอนนี้ช่องวันขยับมาแล้วนะครับจากเดิม45ตอนนี้เป็น4ี่รุ่มสิบห้านะครับขอบคุณช่องวันมากนะครับและขอบคุณสื่อทุกท่านเลยนะครับที่มาให้กําลังใจสําหรับน้องน้องนักสแสดงแล้วก็ให้โอกาสบริษัท m g y นะครับได้เข้ามาอยู่นะครับเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องของบันเทิงและเชียงใหม่เนี่ยก็จะยินดีต้อนรับสําหรับพี่ๆน้องๆสื่อทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ,บค,ๆๆครับ